สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตามเท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ เด้อครับ จั่งใดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
ข่าวด่วน ประกาศเตือนฝนตกหนัก พื้นที่สีแดง 6 จังหวัด รับมือวันนี้พยากรณ์อากาศ โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก วันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันศุกร์จนถึง 6 นาฬิกาของวันเสาร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา หนองคาย บึงกาฬ นครพนม กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ